สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้าหมดสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวNATTACHA_Rพากินพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าลาบก้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินก้อยนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ต้มแซ่บเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องต้มแซ่บต้มแซ่บโอ้บ่เห็นไหมว่าน่ะต้มแซ่บเห็นบ่สดร้อนๆจ้ะกินกับลาบมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกับสาวNATTACHA_Rพากินเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินลาบจ้ะลาบก้อยซอยแซ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บๆมาเด้อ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 อืมเนี่ยข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องเสียงนกบรรยากาศน้ำแรงจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผักเครื่องเคียงของสาวNATTACHA_Rมาเต็มมาเป็นสวนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมาจ้ะมามากินกับข้าวอืมซิมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องอืมอืมพี่น้องเลยอืมทอดพ่อแม่พี่น้องต้นกระเทียมจ้ะอืมอืมค่ะมะระขี้นกอืมสดต้มแซ่บก่อนพ่อพี่น้องอืมค่ะต้มขมจ้ะพ่อพี่น้องเลยอ๋อแซ่บ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ลาบ อืม อืม หิวข้าว มามากินข้าวอยู่จ้ะ เฮ็ดแรงเฮ็ดงานเฮ็ดงานบ้านจ้ะพ่อแม่น้องจ้ะ อืม ครับ อืม อืมอร่อย อืม อืม เอาไปเรื่อย อืมให้แม่แซ่บ แซ่บๆน้ำกัน ลาบเป็นเดือนแล้วจ้ะยังไม่ได้กินเดี๋ยวพ่อแม่น้องเอ้ย คุยคำนี้ไง พี่น้อง อืม อืม ต้นกระเทียมพี่น้อง อืมแซ่บ อืมคุยคำนี้ไง อืม เดี๋ยวมันจะบ่หมด อืม อืมทำไมพี่น้อง อืม อืม แซ่บ ผักชีลาว ไปตลาด มาหาซื้อยอดกอกบ่มีจ้ะพี่น้องเลย ผักสะเดาก็บ่มี อืม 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 ครับ ต้มแซ่บ ไม่ต้องสดลงไป ใช้ซ้อนเลย สดเลยจ้ะสดเลยอืม อืม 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 แซ่บปวดโพ พี่น้องเอ้ย อืม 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 อืมแซ่บ คำนี้ไง อืม มะระขี้นก ขมปะทะขมพ่อแม่น้องเลย อืม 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 พี่น้องต้มใส่งัว อืม อืม สดใสมันจะบ่หมด สดใสรสพ่อแม่น้อง อืม อืม ลาบใส่เลือดพ่อแม่น้องเลย อืม โอ้แซ่บ แซ่บทั้งหวน อืม อืม แซ่บ อืม อืมเป็นอย่างเลย อิ่มแล้วล่ะ ผัก เก็บไว้แล้วกินกับ ตำบักหุ่ง เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม สาวNATTACHAพากิน จะลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยจ้าเหลือซ้ำนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเอาไว้เอาไว้ถ้ากินจ้ะ เอาพ่อแม่พี่น้องจ้ะเอาสดก่อน อืม โอ้แซ่บ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเลยจ้ะ ที่เข้ามาติดตามช่องNATTACHAพากินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตาม ให้ เป็นกำลังใจให้สาวNATTACHAพากินกะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHAพากินเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะและอีกแฟนเพจหนึ่งก็คือแฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHAสวิตตี้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเอาสาวNATTACHAพากินลาไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า